น้องจะพามาตามติดรีวิวคลิปที่เราเคยทำปูนแดงไปนะคะ เพื่อนๆหลายท่านเข้ามา inbox ถามนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาตอบข้อซักถามที่เพื่อนๆถามกันมาหลังจากที่แม่น้องทำไปเดือนกว่าๆลักษณะแผลแบบนี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พบกับครัวแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะพามาตามติดรีวิวคลิปที่เราเคยทำปูนแดงไปนะคะ บริเวณคอนะคะ ที่แม่น้องเป็นติ่งเนื้อนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะเอารูปให้ดูนะคะว่าหลังจากที่แม่น้องทำไปเดือนกว่าๆลักษณะแผลเป็นเช่นไร มีเพื่อนๆหลายท่านเข้ามา inbox ถามนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาตอบข้อซักถามที่เพื่อนๆถามกันมา
ปูนขาวใช้ได้ไหม
กรณีปูนเนี่ยหมายถึงปูนที่ทานกับหมากนะคะ ปูนที่ทานกับหมากเนี่ย แม่น้องอยู่ภาคกลางเนี่ยส่วนมากปูนพวกนี้ จะเป็นปูนสีแดงค่ะเรียกว่าเป็นปูนแดงนะคะ ไว้สำหรับทำขนม หรือว่าใช้ทำเป็นน้ำปูนใสค่ะ ภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะเป็นปูนสีแดง แต่บางจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีปูนสีขาวไว้ทานกับหมาก หรือใช้ทำขนมได้เหมือนกันค่ะ ขอให้เป็นปูนใช้สำหรับทานกับหมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีแดงใช้ได้เหมือนกันค่ะข้อต่อมาที่ถามกันเยอะเหมือนกันว่า แม่น้องคะ
ขี้แมงวัน ติ่งเนื้อ ไฝ ใช้สูตรปูนแดงหลุดไหมคะ
ตอบว่า หลุดค่ะหลุดค่ะ แต่ ฟังดีๆนะคะ ตัวที่เป็นไฝเนี่ยเขาจะหลุดค่อนข้างจะยากกว่าตัวที่เป็นขี้แมงวันหรือติ่งเนื้อนะคะ ไฝเป็นจุดเล็กๆที่มักปรากฏเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำบนผิวหนังนะคะ อาจมีลักษณะแบบแบนหรือนูนขึ้นมานะคะ มีพื้นผิวที่เรียบหรือขรุขระ หรือบางครั้งก็มีเส้นขนขึ้นบนไฝจะขึ้นตามบริเวณร่างกายนะตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยรุ่นนะคะ และขนาดของไฝเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุค่ะ ไฝเนี่ยจะไม่มีอันตรายใดๆนะคะ จนกว่าไฝจะพัฒนากลายเป็นมะเร็งนะคะ ส่วนมากแล้วที่เพื่อนๆถามมันเข้ามาคือไฝเนี่ยขึ้นตามบริเวณใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น จุดไหนของใบหน้านะคะ แม่น้องก็คือไม่แนะนำให้ทำบริเวณใบหน้านะคะ เพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นไฝ ขี้แมงวันจุดใหญ่ ๆ หรือว่าเป็นติ่งเนื้อ แม่น้องไม่แนะนำให้ทำที่บริเวณใบหน้านะคะ เนื่องจากว่า บริเวณใบหน้าเนี่ยเวลาทำแล้วเขาจะทิ้งรอยแผลไว้ให้อาทิเช่นนะคะ จุดที่แม่น้องทำคือติ่งเนื้อข้างหลัง ก็ยังมีรอยแผล แต่ถ้าเป็นไฝไฝเขาจะมีรากไฝบางจุด มีรากลึกก็จะทิ้งรอยหลุมไว้ลึก แม่น้องเลยแนะนำว่าถ้าเป็นไฝที่บริเวณใบหน้าไม่แนะนำค่ะ ให้ใช้ปูนแดงค่ะ ควรไปพบหมอคลินิกความงามหรือหมอศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าเขาจะมีวิธีดูแลในส่วนของไฝนะคะ ไม่ว่าจะการทำเลเซอร์ หรือการตัดไฝออกนะคะ ถ้าเป็นจุดที่ไม่ใช่บริเวณใบหน้าได้ค่ะ แต่ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเขาจะทิ้งรอยไว้ค่ะ วันนี้แม่น้องมีข้อแนะนำมา 4 ข้อนะคะสำหรับคนที่คิดจะทำสูตรปูนแดงนะคะค่ะ จุดที่เราป้ายไม่ว่าจะเป็น ติ่งเนื้อไฝขี้แมงวันนะคะเวลาเราป้าย ให้เพื่อนๆนะคะใช้เป็นไม้จิ้มฟันเล็กๆนะคะแต้มที่ปูนแดงแล้วเอาไปป้ายที่จุดที่เราเป็นพยายามป้ายเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะอย่าให้เขาไหลออกมาบริเวณข้างๆเพราะว่าเนื่องจากถ้าเราป้ายใหญ่กว่าจุดที่เราเป็นนะคะปูนแดงนะคะกับสบู่เนี่ยเขาจะไปกัดผิวข้างๆนะคะจะทำให้รอยที่เราจะป้ายเนี่ยใหญ่ขึ้นหลังจากป้ายไปสัก 2-3 ครั้งสีน้ำตาลจะเริ่มเข้มขึ้นค่ะอยู่ที่จุดนะคะถ้าเป็นขี้แมงวันหรือติ่งเนื้อเนี่ยจะป้ายประมาณ 4-5 ครั้งค่ะถึงจะหลุดนะคะถ้าติ่งเนื้อไม่ใหญ่มากนะคะอย่างของแม่น้องประมาณ 4-5 ครั้งถึงหลุดค่ะแต่ถ้าเป็นไฝ ประมาณ 5 ครั้งขึ้นไปนะคะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีไฝที่เป็นรากลึกมี น้องท่านหนึ่งนะคะทักเข้ามาคุยกับแม่น้องเขาป้ายมาประมาณเกือบ10 รอบแล้วค่ะเพิ่งจะหลุดนะคะไฝแต่ไฝเนี่ยที่หลุดเนี่ยก็ทิ้งรอยไว้ให้นะคะแม่น้องถึงบอกว่าไม่แนะนำให้ทำที่หน้าทำจุดอื่นได้ค่ะแต่ที่หน้าแม่น้องไม่แนะนำนะคะข้อที่2ค่ะข้อนี้ต้องระวังนะคะสำหรับน้องๆบางท่านเนี่ยเห็นคลิปเสร็จปุ๊บมีคนคอมเมนต์มาว่าเอ้ยหายอยากจะทำเลยใจเย็นๆนะคะน้องๆบางท่านทำแล้วไปเรียนหนังสือนะคะพอไปเรียนหนังสือเสร็จจุดที่ทำไว้เนี่ยมันไม่ได้หายภายในวัน2วันน้องก็จะเอาพลาสเตอร์นะคะมาตัดเป็นเล็กๆนะคะแล้วก็ปิดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เกิดปัญหาพลาสเตอร์เนี่ยไปปิดตัวจุดที่เราป้ายปูนแดงไว้เลยทำให้แผลตรงนี้อักเสบนะคะพอแผลอักเสบแล้วก็จะเป็นหนองสิ่งที่แม่น้องจะแนะนำคือถ้าคิดจะทำสูตรปูนแดงนะคะไม่สมควรติดพลาสเตอร์ทับนะคะคือจะทำให้แผลเขาอับชื้นได้ค่ะควรจะหาเวลาที่จะเป็นวันหยุดติดต่อกันยาวๆนิดนึงนะคะถ้าจะป้ายเพราะตอนที่แม่น้องทำนะคะแม่น้องก็ไม่ได้ปิดพลาสเตอร์ทับก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติค่ะก็เลยไม่เกิดการเป็นหนองแผลก็เลยแห้งตามปกตินะคะข้อ 3 สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือห้ามเกาหรือห้ามแกะโดยเด็ดขาดเพราะว่ายิ่งเกาหรือยิ่งแกะจะทำให้แผลจุดนั้นเนี่ยเปิดเร็วขึ้นพอแผลเปิดเนี่ยอาจจะทำให้แผลจุดนั้นเนี่ยขยายเป็นวงกว้างใหญ่ขึ้นนะคะห้ามเกาค่ะจนกว่าเขาจะหลุดเองนะคะข้อ 4 ค่ะข้อสุดท้าย หลังจากที่ไฝหรือติ่งเนื้อ หรือขี้แมงวันหลุดไปแล้วอยากให้เพื่อนๆใช้ยาป้องกันรอยแผลเป็นทาบริเวณที่เป็นไว้นะคะพยายามทาไว้ทุกวันทุกวันนะคะจะช่วยทำให้ผิวเราสมานตัวได้เร็วขึ้นค่ะหลังจากทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะสีผิวเราจะปรับสภาพจากที่เป็นจุดขาวๆนะคะเหมือนที่แม่น้อง เคยเป็นนะคะเขาจะปรับสภาพกลายเป็นสีผิวเดียวกันค่ะหมายถึงดำนะหมายถึงดำนะคะดำนะคะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทายากันรอยแผลเป็นไว้ก่อนนะคะทาไว้เรื่อยๆนะคะจนกว่าผิวหนังที่ตรงเป็นแผลจะนิ่มแล้วก็ค่อยๆเล็กลงค่ะยังไงถ้าใครไม่มั่นใจยังไงทักมาคุยกันได้ค่ะเพจครัวแม่น้องวักการค่ะ ทักเข้ามาคุยกันได้ค่ะหรือเฟซ ครัวแม่น้องเว้นวรรค การค่ะนะคะ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าไม่แนะนำเพื่อนๆให้ทำบริเวณหน้านะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่จะเป็นรอยได้ค่ะ วันนี้แม่น้องก็ลาไปนะคะอย่าลืมกดติดตามครัวแม่น้อง แล้วก็ช่วยสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาแม่น้องอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครค่ะ ขอบคุณนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทายพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ มีคำแนะนำตรงไหนเข้ามาแนะนำแม่น้องได้ตลอดค่ะ